สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้ช่องน้องชมพู่พระบ้านราคาถูก EP พิเศษที่ 168 นะคะ พี่ๆค่ะวันนี้หนูก็ได้มีพระหลากหลายมาฝากพี่ๆกันเหมือนเดิมนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของหนูนะคะ พี่วันนี้หนูก็มีมาฝากหลากหลายรายการเลยนะคะ ดูให้ชอบดูให้ชัดก่อนที่จะโทรมาปิดกับหนูด้วยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนคลิปเหมือนเดิมเลยนะคะ พี่ๆค่ะมาชมกันที่รายการที่1นะคะ สักครู่นะคะพี่ รายการที่1จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ ถ้าหนูพูดชื่อพระองค์ไหนผิดหรือว่ายังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ รายการต่อไปรายการที่2ค่ะ รายการต่อไปรายการที่3นะคะ รายการต่อไปรายการที่4ค่ะ รายการต่อไปรายการที่5นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปรายการที่6นะคะ เป็นวัดเกตชัยโยนะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์สอบถามหนูได้นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอยู่ที่60 บาทค่ะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนหนูจะส่งของให้ฟรีนะคะ รายการต่อไปรายการที่7ก็จะเป็นวัดเกตชัยโยนะคะ พี่แต่ละองค์แต่ละหมายเลขเนื้อไม่เหมือนกันเลยนะคะ ชอบองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ บอก EP กับหมายเลขกับหนูให้ถูกต้องนะคะ พี่ๆรายการต่อไปรายการที่8ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นวัดระฆังนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่9นะคะ หนูไม่ทราบว่าเรียกว่าอะไรนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่10นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการ11นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการ12นะคะ องค์ละ150 บาทหมดทุกองค์เลยนะคะ พี่ๆค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการ13นะคะ รายการต่อไปรายการ14นะคะ รายการต่อไปรายการ15นะคะ รายการต่อไปรายการ16นะคะ รายการต่อไปรายการ17ค่ะ รายการต่อไปรายการ18นะคะ รายการต่อไปรายการ19นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการ20นะคะ หลวงปู่โตะนะคะรายการต่อไปรายการที่21เป็นพระเปิมนะคะพี่ รายการต่อไปรายการที่22นะคะ หนูไม่แน่ใจว่าหลวงพ่ออ๋อหลวงปู่บุญค่ะพี่ รายการต่อไปรายการที่23นะคะเป็นหลวงพ่อปานนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะรายการต่อไปรายการที่24นะคะ เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะ25นะคะเป็นนางพญานะคะ รายการต่อไป26ค่ะ รายการต่อไป27นะคะผงสุพรรณนะคะพี่ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์สอบถามหนูได้นะคะ อุ้ยขออภัยนะคะพี่ๆไฟตก ไฟดับนะคะพี่ สักครู่นะคะ รายการที่27นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่28นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่29นะคะ สักครู่นะคะพี่ รายการต่อไปรายการที่30นะคะ รายการต่อไป31นะคะ รายการต่อไป32นะคะ รายการต่อไป33นะคะ รายการต่อไป34นะคะ รายการต่อไป35นะคะ รายการต่อไป36นะคะ รายการต่อไป37นะคะ รายการต่อไป38นะคะพี่ ไฟตกนะคะพี่ๆค่ะขออภัยด้วยนะคะ สักครู่นะคะ ไม่ค่อยชัด ถ้าพี่ๆคนไหนอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์หนูมาได้นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่39นะคะ สักครู่นะคะพี่39นะคะองค์นี้ <laughs> สักครู่นะคะพี่ๆ รายการต่อไปค่ะรายการที่40นะคะ รายการต่อไป41นะคะ หลวงปู่ศรีนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะ42นะคะ รายการต่อไปค่ะ43นะคะ รายการต่อไปค่ะ44นะคะ รายการต่อไป45นะคะ รายการต่อไปค่ะ46นะคะ รายการต่อไป47นะคะ รายการต่อไป48นะคะ รายการต่อไป49นะคะ รายการต่อไปรายการที่50ค่ะพี่ๆหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ พี่ๆค่ะสำหรับช่วงที่ไฟดับหรือว่าหนูใช้แฟลชแล้วถ้าพี่ๆคนไหนยังดูไม่ชัดขอรูปภาพเพิ่มเติมกับหนูได้เลยนะคะพี่ๆขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่51นะคะ รายการต่อไปค่ะ52นะคะ รายการต่อไป53นะคะ รายการต่อไป54ค่ะ รายการต่อไป55นะคะ รายการต่อไป56ค่ะพี่ๆ รายการต่อไป57นะคะ รายการต่อไป58นะคะ รายการต่อไป59นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ ดูให้ชอบดูให้ชัดก่อนที่จะโทรมาปิดกับหนูด้วยนะคะรายการต่อไปรายการที่60เป็นหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะพี่ๆค่ะ บอก EP กับหมายเลขหนูให้ถูกต้องนะคะรายการต่อไปรายการที่61ค่ะพี่ๆ61นะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อสุดนะคะรายการต่อไปรายการที่62นะคะพี่ หลวงปู่เผือกนะคะ รายการต่อไปค่ะ63นะคะองค์นี้เป็นหลวงพ่ออะไรไม่แน่ใจนะคะ กรอบอาจจะสะท้อนแสงนิดนึงนะคะพี่ๆจ๋า สักครู่นะคะ รายการต่อไปค่ะ64นะคะ น่าจะเป็นสังกระจายนะคะ รายการต่อไป65นะคะ เป็นลีลาเนื้อโลหะนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะ66นะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ รายการต่อไป67นะคะ หลวงปู่สุขนะคะพี่ รายการต่อไป68นะคะ รายการต่อไป69นะคะ รายการต่อไป70ค่ะ รายการต่อไป71นะคะ รายการต่อไป72นะคะ รายการต่อไป73นะคะ รายการต่อไป74ค่ะ รายการต่อไป75นะคะ รายการต่อไป76นะคะ รายการต่อไป77นะคะ รายการต่อไป78ค่ะ รายการต่อไป79นะคะ รายการต่อไป80นะคะ รายการต่อไป81นะคะ รายการต่อไป82ค่ะพี่ๆ รายการต่อไป83นะคะ รายการต่อไป84นะคะ รายการต่อไป85นะคะ รายการต่อไป86ค่ะ รายการต่อไป87นะคะ รายการต่อไป88นะคะ รายการต่อไป89นะคะ รายการต่อไป90นะคะ องค์ละ150 บาทหมดทุกองค์นะคะ พี่ๆค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอยู่ที่60 บาทนะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนหนูจะส่งของให้ฟรีนะคะ รายการต่อไปรายการที่91เป็นขุนแผนไข่ผาซีกนะคะ รายการต่อไป92ค่ะหนูไม่ทราบพระนะคะ รายการต่อไป93นะคะ รายการต่อไป94นะคะ รายการต่อไป95นะคะ รายการต่อไป96นะคะ รายการต่อไป97นะคะ ก็ขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ ที่ไฟติดๆดับๆนะคะ พี่ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เปิดเข้ามาชมคลิปหนูด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาอุดหนุนหนูด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนหมายเลขไหนอยากขอรูปภาพองค์ไหนก็แอดไลน์มาตามช่องทางการติดต่อที่อยู่ด้านบนคลิปได้เลยนะคะสำหรับ EP นี้หนูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ